ถ้ามันเป็นแค่ดินแดนเย็นเยือกธรรมดาธรรมดาทำไมรัฐบาลถึงต้องเฝ้าระวังมากขนาดนี้ มีการทดลองลับของรัฐบาลสหรัฐอยู่หลังกำแพงน้ำแข็งยักษ์ที่แอนตาร์กติกาแห่งนี้หรือเปล่า บางก็บอกว่าที่นี่แหละที่เก็บ ufo รู้ไหมครับว่ามีคนสงสัยเยอะมาก เพราะมันแปลกมากที่มีสนธิสัญญากันทวีปแอนตาร์กติกาไว้โดยเฉพาะ ภาคี ห้าสิบสาม ประเทศเนี่ยห้ามกิจกรรมลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่นี้โดยเด็ดขาด คุณคิดว่าพวกเขาซ่อนอะไรกันอยู่หลังกำแพงน้ำแข็งยักษ์ที่ทวีปนี้กันแน่ เรามาเปิดทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัย ทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม NerdTheory ความลับหลังกำแพงน้ำแข็งณขอบโลก